แม่เพ็ญกับคุณลุงได้เวลาทานอาหารแล้วค่ะ ทานอาหารได้สปีซิทานอาหาร <laughs> เยอะสนั่นสิสกาโกดิ เราจะมากันพรุ่งนี้ค่ะ เพราะว่าที่เก่าเวลาเดิมค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เขาจัดได้สวยมากจัดได้แปลกมากเลยค่ะ ดูที่นั่งเขา <laughs> แล้วบันไดเขาก็ เติมด้วยส้ม หรือว่า ประดับด้วยส้มค่ะ ไม่ใช่ส้มตำค่ะ ส้มส้มค่ะ <laughs> ประดับได้สวยมากเลย อันนี้ก็เป็นทางเข้า ที่ทานอาหาร เดี๋ยวเราจะมาทานกันพรุ่งนี้ค่ะ นี้แม่เพ็ญก็ออกแล้วค่ะ กำลังจะกลับบ้านค่ะ ก็เลยถ่ายเส้นทางกลับบ้านให้เพื่อนๆได้ชม บรรยากาศยามเย็นของ เครตาหรือว่ากรีซค่ะ คุณลุงนำหน้า ถือกระเป๋าให้แม่เพ็ญค่ะ เพราะว่าวันนี้แม่เพ็ญได้ไปซื้อชุดชุดหนึ่ง ที่คุณลุงตกใจตอนแรกแม่เพ็ญก็กะว่าจะซื้อคนเดียวแต่พอดี ทรัพย์น้อย <laughs> ทรัพย์ไม่พอ ก็เลยเอาคุณลุงไปด้วยแกตกใจค่ะ แม่เพ็ญบอกว่าจะซื้อชุดชุดเดียว แต่พอไปถึงแล้วเจ้าของร้าน ชุดหนึ่งพร้อมเสื้อ <laughs> แล้วก็แถมค่ะ แม่เพ็ญก็เลยเอาแต่แกตกใจ ไหนบอกว่าจะซื้อแต่ชุดไงทำไมเอาเสื้อด้วย ทีนี้เจ้าของร้านเขา บอกให้เอาเสื้อด้วย แล้วจะได้ราคาพิเศษแม่เพ็ญเลยตกลงค่ะ คือซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แม่เพ็ญก็เลยเอา ไหนบอกว่าเท่านั้นเท่านี้พอจะจ่ายตังค์แล้วกลายเป็นเท่านี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ไม่น่าตกใจเลยโอ้ยทำเพื่อ แฟนตัวเองไม่น่าบ่นเลยอะ หมดกำลังใจเสียกำลังใจหมดเลยอะ แต่แม่เพ็ญก็บอกว่าจะจ่ายตังค์คืนก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ความจริงแม่เพ็ญจะจ่ายตังค์คืนนะคะเพราะว่า คุยกับแก ชุดแต่พอดีแม่ค้าสนับสนุนเสื้อ ที่มันเป็นชุดเดียวกันนะคะ แม่เพ็ญก็เลยเอา เพราะมันเป็นของแถม แต่แกก็ <laughs> ไม่พอใจเท่าไหร่ค่ะ เสื้อผ้าของคุณลุงค่ะอันนี้แก ซักแล้วมากองบนเก้าอี้ ขามาก็พับให้แกขาไปก็พับให้แก ขามาพับเสื้อผ้าที่สะอาดค่ะ รีดแล้วก็พับ ขาไป พับเสื้อผ้าที่ใส่แล้วจะเอาไปซักที่บ้าน เพราะว่าแกเป็นผู้ชายแกพับไม่เก่งอะค่ะแกใส่ทั้งถุงเลยค่ะใส่อย่างเงี้ย แล้วแม่เพ็ญก็จะพับสักหน่อย แม่เพ็ญก็จะพับให้แกสักหน่อยค่ะเพราะว่า แกพับเสื้อไม่เป็น ขาไป ก็จะพับง่ายๆ ส่วนขามานี่พับอย่างประณีตเลยค่ะ ขาไปกับขากลับต่างกัน ความจริงไม่พับก็ได้แต่เวลาพับแล้ว ประหยัดที่ค่ะมันทำให้ ที่เล็กลง ทำให้ไม่หนักค่ะ พับง่ายๆเวลาขามาเนี่ย รีดแล้วก็ พับเพราะว่าแกบอกให้พับให้ คือ <laughs> แกพับเสื้อผ้าไม่เก่ง แกไม่ใช่ว่าพับไม่เก่ง พับไม่เป็นเลย ตอนนี้แม่เพ็ญก็ได้ อาบน้ำสระผมค่ะผมยังไม่แห้งผมยังเปียกอยู่ คุณลุงก็ยังไม่เสร็จอีกประมาณชั่วโมง กว่าแกก็จะเสร็จ แล้วเราก็จะไปทานอาหารกันค่ะคือเราจอง โต๊ะเอาไว้แล้ว อันนี้พับเตรียมมาไว้เฉยๆเพราะว่าแก กองอะค่ะ อยู่ไปก็พับไปเก็บไป มันก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้ววันนี้เราได้จองโต๊ะอะค่ะจองโต๊ะอาหารจะไปทานอาหารกัน ร้านนี้เรา ไปทานแล้วปีที่แล้ว แล้วก็เคยได้ถ่ายนิดๆหน่อยๆค่ะ แต่เมื่อวานนี้เดินไปหลังร้านแล้วร้านก็สวย ความจริงจะไปทานอาหารอีกร้านหนึ่ง ทีนี้ก็จะไปอีกร้านหนึ่งเพราะว่าหลังบ้านมันเหมือนกับ ร้านใหม่มันไม่ใช่ร้านเก่าแต่ความจริง มันเป็นร้านเก่าที่เราทานเมื่อปีที่แล้ว พอไปดูหลังบ้านมันก็ดูแปลกค่ะก็เลยเดินเข้าไปคุณลุงแกจำไม่ได้ ไม่เป็นไรจำได้ไม่เป็นบอกว่า เราทานแล้วปีที่แล้วบอกไม่ใช่คนละร้านบอกคนละร้านที่ไหน ไม่เป็นไรบอกไปไปเดี๋ยวจะพาเข้าไปดู ก็เลยพาเข้าไปดู ชี้ให้แกดูค่ะว่าเนี่ยตรงเนี้ยทางที่เรามา ทางที่เราเข้ามามันเป็นหน้าบ้านนะคะหน้าร้าน แกถึงจำได้อ๋อเหรอ แล้วก็ชี้ไปบอก เนี่ยโต๊ะเนี้ยตรงนี้เลยที่เรานั่งเมื่อปีที่แล้ว <laughs> แกก็เลยจำได้ค่ะรื้อฟื้นนิดหน่อย รื้อฟื้นความจำนิดหน่อย <laughs> ตอนนี้ก็พับเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ อันที่ใช้แล้วค่ะ ที่ยังไม่ใช้เดี๋ยวแม่เพ็ญก็พับต่อเพราะว่าแก ยังไงแกก็ไม่ใช้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่ถุง มันจะได้แน่นๆเข้าไปอีกค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมาใหม่พับใหม่ เดี๋ยวจะไปทานอาหารกัน ไปค่ะทานอาหารกันค่ะ แม่เพ็ญกับคุณลุงได้เวลาทานอาหารแล้วค่ะ ทานอาหาร SP สิทานอาหาร <laughs> เยอะสักหน่อยสิสกาโกดิ เนี่ย ไปก็แล้วพอ กลับหลังไปก็หายเลย จะไปทานอาหารกันค่ะ จองร้านไว้แล้วเดี๋ยวไปทานด้วยกันค่ะ ยังไม่รู้เลยว่าจะไปทานอะไร มีแต่อาหารที่อร่อยอร่อย ไม่มีเวลาหิวแล้วค่ะ มาที่นี่กินกับกินค่ะ ไปค่ะ เดินจากโรงแรมไปร้านอาหารก็ประมาณ 10 นาทีค่ะ จากนี่ 10 นาที แต่เราเดินช้า เราก็จะเดินไปเรื่อยๆค่ะ คุณลุงแกเดินช้าอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างที่เดินแต่ละก้าวค่ะ ไปค่ะ